อริสโตเติล ปราชญ์ผู้สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ในโลกแห่งปรัชญาและความคิด มีชื่อหนึ่งที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลมายาวนานกว่า สองพัน ปี นั่นคืออริสโตเติลนักปรัชญาชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ เขาไม่เพียงแต่เป็นลูกศิษย์คนสำคัญของเพลโตแต่ยังเป็นครูของอเล็กซานเดอร์มหาราช อริสโตเติลได้วางรากฐานความคิดในหลากหลายสาขาทั้งตรรกศาสตร์ จริยศาสตร์ การเมืองวิทยาศาสตร์ และศิลปะ แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือการสอนให้เราเข้าใจความเป็นมนุษย์อย่างลึกซึ้ง อริสโตเติลเชื่อว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตคือการบรรลุความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่เพียงความสุขชั่วครู่ชั่วยาม แต่เป็นสภาวะแห่งความเจริญของจิตวิญญาณ เขาสอนว่าเราจะบรรลุถึงจุดนี้ได้ด้วยการพัฒนาคุณธรรม และปัญญาผ่านการฝึกฝน และการลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ บทเรียนสำคัญประการหนึ่งที่เราได้รับจากอริสโตเติลคือ หลักทางสายกลางที่สอนให้เราดำเนินชีวิตอย่างสมดุลไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง เขาเชื่อว่าคุณธรรมนั้นอยู่ระหว่างความขาดและความเกินเช่นความกล้าหาญอยู่ระหว่างความกลัวและความบ้าบิ่น หลักการนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในทุกแง่มุมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้จ่ายหรือแม้แต่การพักผ่อน อีกหนึ่งแนวคิดที่ทรงพลังของอริสโตเติลคือการมองว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เขาเชื่อว่าเราจะเติบโตและพัฒนาได้อย่างเต็มที่ก็ต่อเมื่ออยู่ในสังคมที่ดี ความคิดนี้ไม่เพียงแต่ส่งเสริมให้เราใส่ใจในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น แต่ยังกระตุ้นให้เราตระหนักถึงความรับผิดชอบที่มีต่อสังคมด้วย ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยข้อมูลและความเร่งรีบ อริสโตเติลสอนให้เราเข้าใจว่าการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้น ต้องอาศัยการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจและปัญญา เขาเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเติบโตและพัฒนา แต่ต้องอาศัยความพยายามและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แนวคิดนี้ทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาตนเองในยามที่เผชิญกับความท้าทายหรืออุปสรรค บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับจากอริสโตเติล อาจเป็นการตระหนักว่าปัญญาและคุณธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ต้องลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ในตำรา การเป็นคนดีและฉลาดนั้นต้องอาศัยการฝึกฝน และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ด้วยคำสอนของอริสโตเติลเราจึงได้รับแรงบันดาลใจให้ก้าวไปสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยการพัฒนาปัญญาคุณธรรม และการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่ปรัชญาของอริสโตเติลก็ยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้เราในการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมายและมีคุณค่าเสมอ